สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการทำงานร่วมกันของแอปพลิเคชันที่เป็น AI แล้วก็แอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ AI นะครับ ว่าจะมีหลักการหรือแนวทางในการใช้ประโยชน์สูงสุดยังไงนะครับ ในครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องถึงแอปพลิเคชัน ที่เป็น AI ทางฝั่งวิจัย นะครับ เช่น SciSpace SCIS นะครับ Analysis Consensus Scholarly ต่างๆนะครับ อันนี้เราเรียกว่า AI ทางด้านวิชาการ นะครับ ซึ่งเขามีความโดดเด่นในเรื่องของ การสืบค้นข้อมูล นะครับนะแล้วก็เรื่องของการอ้างอิง นะครับ หรือแม้แต่ Google Scholar นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะอยู่ในฝั่งนี้นะครับ คือฝั่งของวิชาการ บางตัวก็อาจจะฝัง AI ไว้นะครับ ซึ่งทำให้มีความ เชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ เช่นการทบทวนวรรณกรรม การดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆ รูปแบบการเรียบเรียงนะครับนะอย่างพวก SciSpace หรือ Analysis พวกนี้ทำได้ดีนะครับอย่าง Google Scholar ก็อาจจะไม่เชิงมี AI ซะทีเดียวนะครับอาจจะไม่ได้มี AI ที่ฉลาดนักนะครับในลักษณะเดียวกับ SciSpace หรือว่า Analysis นะครับ แต่ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการค้นหาข้อมูลนะครับ ก็อาจจะถือว่าเป็นทาง ฝั่งวิชาการได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ AI อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือพวก ChatGPT พวก Gemini นะครับ Claude Perplexity นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัว อันนี้เป็นกลุ่มที่2นะครับ ยังมีอีกกลุ่มนึงครับ ก็คือกลุ่มที่3นะครับ กลุ่มที่3เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ AI นะครับ อย่างเช่นพวกแอปพลิเคชันในการรันสถิติ นะครับ พวก SPSS LISREL AMOS นะครับ eView Stata ต่างๆ เหล่านี้นะครับ หรือแม้แต่พวก Jamovi นะครับ พวก JASP นะครับ เป็น โปรแกรมใหม่ๆนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ เหล่านี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ AI นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับทุกท่านครับ เราจะมีกลุ่มนะครับของแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ 3 กลุ่มนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ AI ฝั่งวิชาการ นะครับ กลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่ 2 เป็น AI ด้านความคิดสร้างสรรค์พวก ChatGPT นะครับ พวก Gemini แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ AI นะครับ ก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้กันในทางวิจัย นะครับนะพวก SPSS พวกนี้นะครับ เอาละทีนี้ เวลาเราจะทำงานวิจัยอะครับ นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเราสามารถที่จะเอา AI ทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยครับมาผนวกกำลังกัน นะครับ เพราะว่า AI แต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเปรียบเสมือนซูเปอร์แมนเนาะนะอย่าง Gemini นะครับ เรื่องของ ChatGPT พวกเนี้ยเขาเก่งมาก นะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แต่เขามีข้อจำกัดในเรื่องของ การอ้างอิงนะครับ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปหลายครั้งแล้วนะครับ ในฝั่งของวิชาการเขาเก่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์สืบค้นข้อมูล นะครับ แต่จะถามต่อยอดอะไรเขาไปเนี่ยบางทีเขาก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะเขาก็จะต้องอ้างอิงจาก ฐานข้อมูลที่เขามีอยู่นะครับ อันนั้นคือความดีงามของเขานะครับ แล้วก็ AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับมากนักนะครับ ถ้าเราไปดูใน ChatGPT เนาะข้างล่างของ ChatGPT เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่า ChatGPT เนี่ย can make mistake คืออาจจะมี เรื่องของความผิดพลาดได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของปกติของ AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์คืออะไรครับ Generative AI คือการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความแม่นยำ นะครับ ถึงเราจะบอกว่าเขาไอเดียดีนะ แต่มัน ความแม่นยำมันก็จะยอมรับได้ยากนะครับ จะต่างจากแอปพลิเคชันที่ไม่มี AI อันนี้ค่อนข้าง output แต่ละครั้งนะครับ ก็จะค่อนข้างมี reliability ขออนุญาตใช้ศัพท์ทาง วิจัย นะครับ ก็คือเชื่อถือได้ นะครับนะวัดได้จริงนะทั้ง valid แล้วก็ rely วัดได้จริง แล้วก็เชื่อถือได้นะทำกี่ครั้งก็ได้ผลเหมือนเดิม อย่างเราใส่ Data เดียวกันนะครับ เข้าไปเรา run regression ผลก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับนะนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่มี AI นะครับ เอาละ แต่ทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยครับ จริงๆเนี่ยเราจะแยกกันทำก็ได้นะครับ ก็คือใช้ให้มันเหมาะสมกับลักษณะของงาน นะครับ แต่ นะครับ อันนี้คือประเด็นของวันนี้เลยนะครับ ที่ผมคิดว่า อาจจะยังไม่มีใครบอกนะครับ เพราะว่าต่าง ต่างแอปมันก็ stand alone ของเขาอะนะครับนะแต่มันจริงๆเราสามารถผนวกนะครับ เราก็จะเหมือนเปรียบเสมือนมีซูเปอร์แมน3ตัว นะครับซูเปอร์แมน3คนมาช่วยเราผนึกกำลังกันนะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยทีเดียวนะครับอ่ะจะมีแนวทางอย่างไรนะครับ เอาแบบนี้ครับทุกท่านครับ เวลาพวกเราจะทำวิจัย นะครับ นะผมอยากเป็นวิจัยทางวิชาการนะครับนะถ้าเป็นวิจัยเพื่อใช้งาน อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งนะอันนั้นไม่เน้นการอ้างอิงมากนัก เช่นวิจัยเพื่อใช้งานเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลนะในองค์กรเราเองนะครับ เพื่อจัดทำแผนกลยุทธ์ จัดทำแผนการตลาดนะครับ หรือวางแผนการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็จะเป็น ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคือค่อนข้างง่ายนะไม่เพราะไม่เน้นอ้างอิงเยอะนะครับโอเคไหมครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึง ในทางวิชาการนะครับนะทำรายงานทางวิชาการบทความทางวิชาการแอปพลิเคชันที่จะใช้ใน3กลุ่มนี้ครับผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับให้เอา AI ทางฝั่ง วิชาการเป็นตัวตั้งนะครับอย่าง SciSpace Elysis SCite พวกนี้ครับ Scholarcy นะครับเป็นตัวตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการข้อมูลในเรื่องอะไรนะครับต้องการความหมายนิยาม นะครับลักษณะ ของเรื่องต่างๆนะเช่นการทำงานเป็นทีมมันหมายถึงอะไร นะครับมันมีการเป็นมันเป็นทีมที่ดีมันมีลักษณะยังไงองค์ประกอบของทีมที่ดีจะประเมินระดับของการทำงานเป็นทีมที่ดีนะครับของคนขององค์กร นะครับหรือของหน่วยงานมันจะทำอย่างไรนะครับอันนี้เราจะคุ้นเคยเราก็ เริ่มจาก AI ทางฝั่งวิชาการนะครับผมเน้นย้ำนะเริ่ม AI ทางฝั่งวิชาการนะครับเราก็จะได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าเขาอ้างอิงจาก paper นะครับหรือจากหนังสือหรือจาก proceeding นะครับหรือจาก ตัววิทยานิพนธ์นะครับจริงๆที่มีตัวตนซึ่งเป็นเรื่องปกติ นะครับในอดีตนะครับนะแต่ในปัจจุบันเพียงแต่ AI พวกนี้เขาช่วยดึงข้อมูลนะครับมาให้เราได้เลยนะเป็น10 paper เป็น100 paper นะเขาช่วยไปค้นหามาให้คำที่มัน related นะครับหรือว่า relevance หรือว่าสอดคล้องกับเรื่องที่เราศึกษา นะครับแล้วเรายังสามารถสั่งให้เขาคัดกรองนะว่าของาน3ปีล่าสุดของานเฉพาะที่เป็นบทความวิชาการนะครับของานที่เป็นอยู่ใน top tier นะครับตรงนี้ AI ทางฝั่งวิชาการเนี่ยเขาทำได้เลยนะครับทั้งตัว SCIE Elysis นะครับ Consensus นะครับ Scholarcy นะครับหรือ SciSpace พวกนี้จะคุณสมบัติจะคล้ายๆกัน นะครับอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดเอาละทีนี้ จริงๆเนี่ยเฉพาะ AI ในฝั่งของวิชาการตรงนี้นะครับก็ช่วยเราได้เยอะมากแล้วนะครับแต่เราอยากให้ช่วยเยอะกว่านี้อีกนะครับเราทำยังไงครับ ถ้าบางอย่างนะครับโดยเฉพาะบางอย่างเนี่ยถ้าเราอยากจะได้รายละเอียดมากขึ้น นะครับแล้ว AI ฝั่ง ตัวฝั่งวิชาการเองก็ตอบไม่ได้ นะครับ ถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆเลย เราก็ถาม AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์ นะครับเช่นของานวิจัยที่เกี่ยวกับภาวะผู้นำใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้นะครับสมมติผมใช้คำแบบเนี้ย แน่นอน AI ในฝั่งของ ฝั่งวิชาการเนี่ยเขาไปหางานแบบนี้ไม่ได้หรอก นะครับหรือผมบอกว่าให้ช่วยบูรณาการทฤษฎีใหม่ไอ้เนี่ย3ทฤษฎีเนี่ยที่เพิ่งเสนอกันมาเนี่ย นะครับช่วยบูรณาการให้หน่อยนะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็น ทฤษฎีที่4ถ้าผสมผสานกันมันจะเป็นยังไง นะครับเหล่านี้ AI ฝั่งวิชาการเขาอาจจะตอบไม่ได้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถาม AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์โอเคไหมครับเอาละทีนี้มันจะทำงานร่วมกันยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกนะ AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์ตะเกียนะครับบอกว่าให้หางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาวะผู้นำที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้นะครับพอได้มาปั๊บเนี่ยเราไปใช้งานได้ไหม เอาเข้าจริงเราไปใช้ไม่ได้นะครับนะวิธีการคือให้เราลองเอา keyword นะครับนะ keyword จาก ไอเดียของความคิดสร้างสรรค์ในตรงนี้ครับเราลองไป search ใน AI ฝั่งวิชาการอีกทีหนึ่งนะครับผมสมมุตินะเช่นเขาบอกว่าเป็นภาวะผู้นำ ที่สื่อสารกับจิตใต้สำนึกของพนักงาน โอเคมันก็ไม่น่าจะมีชัดเจนนะภาวะผู้นำแบบนี้นะครับแต่ฟังดูแล้วน่าสนใจอ่ะ นะครับเราก็ลองไป search ดูครับใน AI ฝั่งของ วิชาการนะครับว่าการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ของผู้นำนะอาจจะใช้ keyword แบบนี้ก็ได้นะหรือผลกระทบของ จิตใต้สำนึกนะครับที่มีต่อผลการปฏิบัติงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่เห็นไหมเรา keyword นะครับไป search ทาง AI ฝั่งวิชาการ เราก็จะได้รายละเอียด นะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าใหม่มันอาจจะไม่ใหม่หรอกนะฮะมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่ใหม่ทีเดียวหรอกนะครับแต่ตัวไอเดียเหล่านี้ครับ เราได้มาจาก AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์ นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่มีตรงๆในฝั่งวิชาการหรอก นะครับหรือการผสมผสานทฤษฎี 3-4 ทฤษฎี นะครับหรือให้วิเคราะห์ว่าทฤษฎีไหนมีจุดอ่อนยังไง นะครับ เราเอา keyword พวกนี้ครับนะไปใส่ใน AI ฝั่ง วิชาการได้เพื่อหา paper หาบทความเห็นไหมครับอันนี้เป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันระหว่าง AI ฝั่ง ความคิดสร้างสรรค์นะครับกับฝั่งวิชาการนะครับอีกอย่างหนึ่งครับในการผสมผสานเอา2กลุ่มนี้ก่อนนะ AI ความคิดสร้างสรรค์กับ AI วิชาการก่อน บางอย่างเนี่ยครับ AI ฝั่งวิชาการเนี่ยเขาเจอ paper แล้ว นะครับแต่เขาอาจจะวิเคราะห์ได้ไม่เก่ง เราสามารถ Copy ครับ นะ Copy ชื่อนะหรือ Copy DOI นะหรือเป็นที่เป็นรหัสเนี่ยนะครับหรือแม้แต่บางท่านใช้ Google Scholar ครับมันก็จะมีอ้างอิงใช่ไหมหรือมี DOI นะเราก๊อปมาเลยครับที่เป็น APA Style MLA นะครับหรือจะก๊อปชื่อหรือ DOI นะครับได้หลากหลายนะก๊อปอ้างอิงก็ได้ก๊อปชื่อก๊อป DOI ก็ได้แล้วเอามาเพจใน AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ครับแล้วจะให้เขาวิเคราะห์อะไรก็ได้ครับให้เขาทำเป็นตารางก็ได้ว่าในบทความนี้ นะครับขอ เรื่องของตั้งแต่ให้ทำเป็นชื่อผู้แต่งนะครับชื่อเรื่อง นะครับระเบียบวิธีวิจัยตัวแปรอิสระตัวแปรตามผลการศึกษานะให้ทำเป็นตารางสั่งอะไรก็แล้วแต่ครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการที่ตัว AI ฝั่งวิชาการให้เราไม่ได้ นะครับต่อให้ SciSpace เนี่ยสามารถทำเป็น table เนาะนะที่จำแนกในเรื่องของคอลัมน์ต่างๆที่เราจะสั่งแต่ถ้าบางทีมันก็ไม่ได้มีในนั้นแล้วเราอยากให้มันฉลาดขึ้น เราก็ก๊อปสิ่งเหล่านั้นนะครับหรือเรา attach paper ไปเลยก็ได้ครับ นะตัว PDF เลยนะครับก็ได้ฮะไปใน AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์เราอาจจะ attach ไป10 paper หรือ10อ้างอิง แล้วก็สั่ง AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์ นะครับให้เขา generate ในลักษณะที่เราต้องการ นะครับ สังเกตไหมนี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันได้แล้วนะครับระหว่าง AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์กับฝั่งวิชาการนะเราใช้ให้คล่องครับนะกลับไปกลับมาลักษณะนี้นะครับ โชคดีอย่างหนึ่งครับทุกท่านครับวันนี้นะครับอย่างในตัวของ ChatGPT เนี่ย นะครับถ้าเราไป เข้าไปตรง Explore GPT นะครับที่เป็น GPT ที่จ่ายเงินเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี GPT นะครับที่มีบริษัทที่สร้างไว้แล้ว นะครับในเรื่องของ Research and Analysis นะครับถ้าท่านเข้าไปดูนะครับนะมันก็จะมีเมนูที่เกี่ยวข้องกับ Consensus นะครับจริงๆมันเป็น plug-in อยู่นะเมื่อก่อนแต่ GPT ในยุคใหม่เนี่ยเราเข้าไปใน Explore GPTs นะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับลองกดเข้าไปนะครับแล้วมาเลือก Research and Analysis นะครับมันก็จะมี AI อย่างเช่น SciSpace ลิงก์มาให้เราอยู่แล้ว นะครับ มีตัวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนะในเรื่องของโอ้นี่ผมดูมีเยอะเลยมี Scholar GPT ซึ่งใน Scholar GPT เนี่ยรวมอะไรไว้บ้างครับรวม Google Scholar รวมฐานข้อมูลดังๆนะเช่นJSTOR นะครับนี่มี PubMed นะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวเลยหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเรากดนะครับเช่นกด Scholar GPT ปั๊บเนี่ยนะครับมันทำงานบน Chat GPT นะแต่เราสามารถ key prompt นะสั่งเช่นขอ บทความวิชาการที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power นะครับที่ตีพิมพ์10บทความล่าสุด นะครับโอเคไหมเราก็จะได้10บทความล่าสุดแล้วก็มีความน่าเชื่อถือครับนะจากเดิมที่บอกว่า ChatGPT ถ้าเป็นเดี่ยวๆของเขานะมันไม่น่าเชื่อถือแต่พอเขา plug in ในลักษณะเนี้ยมันจะน่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือยังไงบทความที่ได้มันจะมีลิงก์ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีลิงก์ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมี บอกว่ามาจากฐานข้อมูลไหนเราคลิกเข้าไป นะครับเพราะยังไงเราให้ AI เป็นผู้ช่วยเราอยู่แล้วนะครับเราต้องเข้าไปตรวจสอบอยู่แล้วอันนี้เป็นการทำงานร่วมที่มัน plug in มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับหมายความว่าเราสามารถเข้า SciSpace จากฝั่งของ ChatGPT ก็ได้ นะครับเราเข้า Scholar AI เข้า Consensus นะครับเข้า Wolfram นะครับในตัวที่เป็นวิเคราะห์นะครับ เชิงปริมาณเชิงคุณภาพก็ได้อีก นะครับอันนี้เราสังเกตว่าการทำงานระหว่าง AI นะครับทางฝั่งความคิดสร้างสรรค์กับ AI ของฝั่งวิชาการเนี่ยมันก็จะแนบแน่นมากขึ้น นะครับเพราะงานของเรามันก็จะมีคุณภาพอะครับนะคือเราสั่งได้ว่าเราอยากได้อะไรยังไง นะครับนะมันจะดีกว่าที่เราจะไปทำแบบเดิมนะวันนี้ทุกท่าน ได้ไอเดียนะครับได้แนวคิดนะครับแล้วก็ได้วิธีการ นะครับนะขอให้เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับที่มันต่อยอดนะครับ do the right thing นะทำสิ่งที่มันมีคุณค่านะต่อเนื่องต่อยอดจากงานของเรานี่แหละนะครับเอาละครับมี AI อีกกลุ่มหนึ่งประทานโทษไม่ใช่ AI เป็นแอปพลิเคชัน อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่มี AI นะครับแต่เราสามารถที่จะเอา ผลลัพธ์นะครับของตัวแอปพลิเคชันเหล่านี้ครับมาใช้ให้ AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์อธิบายก็ได้ครับผมยกตัวอย่างเช่นเราได้ผลลัพธ์จาก SPSS นะครับเช่นเรา run regression มาเนี่ยมันก็ได้แต่ตารางมานะแต่ผลมันไม่ได้อธิบายอะไรยังไงเราสามารถ copy นะครับตารางเหล่านี้นะครับหรือเราไป run CFA นะครับ SEM นะจาก AMOS หรือจาก Jamovi ก็แล้วแต่แล้วก็ผลเหล่านั้นมาใส่นะครับให้พวก Gemini ก็ได้นะดูให้มันสอดคล้องกัน Gemini อธิบายนะครับว่าจากตารางผลนี้มันจะอธิบายยังไงได้บ้างนะครับหรือให้อธิบายในเชิงวิชาการนะครับหรือเข้าโค้ดก็ได้ครับนะครับภาษาเขาดีนะอาจจะใส่สเปคนิดนึงหรือใส่ตัวอย่างนิดนึงว่าในทางวิชาการเขาอธิบายแบบนี้ให้ลองอธิบายนะครับเราก็ได้ไอเดียได้ guideline มานะครับในการที่จะเอาไปเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ rewrite ใหม่โอเคไหมครับทุกท่านครับเอาละนะครับเพราะฉะนั้น3กลุ่มนะครับเราจะผนวกผสมผสานทำให้เราทำงานวิจัยได้สะดวกรวดเร็วนะครับมีคุณค่ามากขึ้นกลุ่มแรกครับคือ AI ฝั่งวิชาการอย่าลืมนะครับเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับพวก SciSpace Sci Analysis AI กลุ่มที่2คือ AI ฝั่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ สอบถามได้สารพัดในเรื่องนี้นะครับแล้วก็พยายามลิงก์ AI แต่ละตัวเข้าด้วยกันนะครับทั้งฝั่งวิชาการและฝั่งความคิดสร้างสรรค์ นะครับรวมทั้ง แอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ AI นะเราก็ยังเอาเข้ามาเกี่ยวพันนะครับกับ AI เราได้ นะครับทั้งหมดทั้งมวลครับทุกท่าน ผมคิดว่างานวิจัยเราจะมีคุณภาพมากขึ้นทำงานได้รวดเร็วได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็ดีขึ้นแน่นอนนะเรามีเวลาเราจะเอาใช้สติปัญญาของเรานะครับในการคิดวิเคราะห์เพิ่มเติมนะต่อยอดในการนำไปปฏิบัติหรือจะสร้างงานวิจัยใหม่ๆก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับลองไปผสมผสานลองใช้ดูกันนะครับ